สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุคนครับยินดีต้อนรับสู่วิถีบ้านนาครับเจ้าวันนี้นะครับ ตีสี่แล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชวนพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักกาดจ้อนหรือว่าผักกาดดอกด้วยกันนะครับจะเอาไปขายกาดเจ้ากาดสดมาเจ้านี่เลยนะครับเพื่อว่าจะได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้กินผักสดๆกันเลยนะครับ เราบ่เก็บบ่แรงนะครับ เราจะเก็บตอนเจ้าจี้นะครับ ผักกาดจ้อนหรือว่าผักกาดดอกครับ นี่ครับผักกาดกวางตุ้งดอกครับพอหน้าตาครับ ที่เป็นจี้นะครับ นี่ครับพ่อกับแม่ก็ ไล่เก็บกันมานะครับ เอาไฟฉายคนอัน ส่องครับ ส่องเราเก็บมาจี้นะครับ ผักกาดจ้อนหรือว่าผักกาดดอกของเราก็ปลูกใน ในแปลงนาจี้นะครับ มาเก็บกันมาเจ้าเลยครับจะได้กินผักสดๆเวลากินก็จะจะล้ำครับเราบ่ต้องไปเก็บบ่แรงครับเพื่อลูกก้า เพื่อคนที่เขาจะเอาไปขายให้ จะได้กินผักสดๆจะได้เหมาะๆก็จะได้ล้ำครับ นี่ครับแม่ก็เก็บไปได้จีเลยครับแม่โชว์พอหรอ หม้อก็ ผักกาดจ้อนครับเก็บแบบสดๆนี่ครับอ่าเก็บได้หลายก็แม่ ได้หลายเนาะ เดี๋ยวพอครับ จะเอาไปรวมกับผัก หอมป้อม ผักกีหรือผักชีลาว มะเขือหาม่า แล้วก็หอมแบงมะเขือหาม่าหรือว่ามะเขือยาวนะครับ เราจะเอารวมกันไปขายกาดสดกาดเจ้าครับ นะครับพอหน้าตาครับ เอ่องามๆเลยนะครับเก็บกัน บะเจ้าอีเลยครับ นะครับผักกาดจ้อนหรือว่าผักกาดดอก งามๆครับ โตครับเอาไปจ้อครับ เอาไปแกง กับน้ำพริกลวกกับน้ำพริกกับสดๆกับลาบกับซาได้ครับ ผักกาดจ้อนผักกาดดอกเน้อครับพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บกันตอนเจ้าเจ้าจี นี่ครับพอแป้งครับเพื่อนครับ ถ้าหั่นบหวานนี่งามขนาดครับ อันนี้เป็นตอนเจ้า ตีสี่ปลายๆแล้วครับตอนนี้ ข้าจะปอแล้วครับ เอาพักนั้นน้อยพักน้อยๆครับไปเพาะกันเอาไปขายการสดกับเจ้าบ่เจ้านี่ครับ เดี๋ยวก็จะ ไปกาดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้แม่เก็บเก็บสุดแปลงละ นี่ครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คลิปนี้ตีป้าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกัน เก็บผักกาดจอนผักกาดกวางตุ้งดอกเอาไปขายกาดสดเน้อครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเน้อครับ ว่าการคลิปใหม่เน้อครับขอบคุณครับ